พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นทายาท คือเป็นผู้รับผลกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ และมีกรรมเป็นที่อาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ต่างๆให้เลวและดีแตกต่างกัน ซึ่งคำว่ากรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนนี้ ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่กรรมที่เป็นฝ่ายอกุศล หรือกรรมชั่วเท่านั้น แต่กรรมนี้มีความหมายรวมถึงกรรมฝ่ายกุศล หรือกรรมดีอีกด้วย และในบรรดากรรมชั่วทั้งหลายนั้น มีกรรมที่ให้ผลมากแบบประมาณไม่ได้และพึงหลีกเลี่ยงที่เรียกว่าอนันตริยกรรม อันได้แก่การฆ่าบิดา มารดา พระอรหันต์ การทำสงฆ์ให้แตกแยก และการทำให้พระพุทธเจ้าห่อพระโลหิต หากผู้ใดพลั้งพลาดไปกระทำกรรมที่ว่านี้ ก็เป็นอันว่าปิดประตูนิพพานกันในชาตินั้นกันเลยทีเดียว ในวันนี้ก็จะขอยกตัวอย่างเรื่องราวในสมัยพุทธกาล คือเรื่องของพระเจ้าอชาตศัตรูที่ท่านได้พลั้งพลาดกระทำกรรมหนัก ได้แก่การกระทำปิตุฆาตมาเล่าสู่กันฟังครับ พระเจ้าอชาตศัตรูเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์ผู้ครองนครราชคฤห์แห่งแคว้นมคธ ซึ่งประสูติแต่พระนางเจ้าเวเทหิอัครมเหสี ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระเจ้ามหาโกศล กษัตริย์แห่งแคว้นโกศล พระองค์เป็นพระอนุชาต่างพระราชมารดาของอภัยราชกุมาร ซึ่งประสูติแต่พระนางปทุมวดีราชเทวี อรรถกถากล่าวว่า เมื่อพระองค์ยังอยู่ในพระครรภ์ของพระมารดานั้น พระมารดาทรงประชวรพระครรภ์ ทรงกระหายจะเสวยพระโลหิตของพระสวามีแต่ไม่กล้าทูลขอ ทำให้พระนางทรงสู้ผอมไม่สดใส จนพระเจ้าพิมพิสารทรงสงสัยและตรัสถาม เมื่อทรงทราบก็ทรงเฉือนที่พระพาหาหรือแขนของพระองค์ด้วยพระศาสตราทอง ทรงเอาพระโลหิตที่ไหลออกผสมกับน้ำ ประทานให้พระนางดื่ม เรื่องนี้เหล่าพระโหราจารย์ได้ทำนายว่าพระโอรสในพระครรภ์จะกระทำปิตุฆาต เมื่อพระนางเวเทหิได้สดับคำทำนายนี้ ก็ทรงต้องการทำลายพระครรภ์ให้ตกไปด้วยการหลบเข้าไปบีบพระครรภ์ในพระราชอุทยาน แต่พระครรภ์ก็หาได้ตกไปไม่ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบจึงตำหนิพระนางว่าเรายังไม่รู้เลยว่าทารกในครรภ์นั้นเป็นชายหรือหญิง ทำเช่นนี้โทษก็จะกระจายไปทั่วชมพูทวีป จากนั้นก็ให้จัดองครักษ์อารักขาพระนาง จนเมื่อคลอดพระครรภ์ก็ปรากฏว่าเป็นพระราชโอรส ครั้นพระราชโอรสทรงประสูติแล้ว พระราชบิดาก็ทรงขนานพระนามโอรสนั้นว่า อชาตศัตตุกุมาร ซึ่งแปลว่าผู้ที่ไม่เป็นศัตรู อาจเป็นด้วยว่าพระเจ้าอชาตศัตรูท่านเป็นศัตรูของพระราชบิดาตั้งแต่ยังไม่ประสูติ เมื่อประสูติมาแล้ว พระราชบิดาก็เลยขนานนามเช่นนั้น เพื่อจะได้ไม่เป็นศัตรูต่อกัน ในช่วงเวลานั้น เจ้าชายสิทธัตถะทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้เสด็จเผยแผ่พระพุทธศาสนาจนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้คนทุกแว่นแคว้น พระเจ้าพิมพิสารเองก็เป็นกษัตริย์องค์หนึ่งที่ทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนา และประกาศตนเป็นอุบาสก ผู้ยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นสรณะ รวมถึงปวารณาตนเพื่อช่วยเหลือทำนุบำรุงพระศาสนาอย่างเต็มกำลัง พระเจ้าพิมพิสารนั้นเมื่อยังทรงเป็นพระราชกุมาร พระองค์เคยทรงตั้งความปรารถนาไว้ห้าประการ คือขอให้ได้อภิเษกในราชสมบัติ เป็นพระเจ้าแผ่นดินแคว้นมคธ ขอให้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสู่แว่นแคว้นมคธ ขอให้ได้เข้าไปนั่งใกล้พระอรหันต์ ขอให้พระอรหันต์นั้นทรงแสดงธรรมโปรด และขอให้ได้รู้ธรรมของพระอรหันต์นั้น เมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้รับรายงานจากเหล่าราชบุตรว่า ชาวเมืองต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงบรรพชิตผู้หนึ่งที่เข้ามาบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ เป็นผู้ที่มีรูปลักษณะงดงามประหนึ่งเทพยดา พระองค์จึงสั่งให้สะกดรอยตามเพื่อสืบข่าว ครั้นเหล่าราชบุตรกลับมาก็กราบทูลว่าบรรพชิตผู้นั้น เป็นนักบวชผู้มีจริยวัตรสงบเสงี่ยมงดงามสมเพศบรรพชิต พระองค์มีพระประสงค์จะเข้าเฝ้า จึงเสด็จด้วยพระราชยานออกจากพระนคร มุ่งหน้าสู่บัณฑวบรรพต ครั้นได้สนทนากับพระบรมโพธิสัตว์ จึงทราบว่าเป็นเจ้าชายแห่งสักยะราชสกุลจากกบิลพัสผู้เป็นอทิฏฐสหาย หรือสหายที่ไม่เคยพบเห็นกันมาก่อน พระเจ้าพิมพิสารเข้าใจว่า เจ้าชายสิทธัตถะคงจะทรงพิพาทกับพระประยุรญาติด้วยเรื่องราวสมบัติ เป็นเหตุให้เสด็จออกบรรพชา จึงตรัสชักชวนให้เสวยราชสมบัติอยู่ในแคว้นมคธ โดยจะแบ่งราชสมบัติให้ครอบครอง แต่พระบรมโพธิสัตว์ทรงปฏิเสธ ด้วยพระองค์ได้สละราชสมบัติออกบรรพชาเพื่อหาทางหลุดพ้นจากสังสารวัฏการเวียนว่ายตายเกิด มุ่งแสวงหาพระปรมาภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ คือความเป็นผู้ตรัสรู้ธรรมทั้งปวงโดยแท้ พระเจ้าพิมพิสารจึงทรงกราบทูลอนุโมทนาว่า พระองค์จะต้องได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าโดยเที่ยงแท้ ถ้าได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้ว ขออัญเชิญพระองค์ทรงพระกรุณาเสด็จมาแสดงธรรมโปรดข้าพเจ้าและชาวราชคฤห์ด้วย ในคราวนั้น พระบรมโพธิสัตว์มหาบุรุษทรงรับปฏิญาณว่าสาธุแล้ว มหาราชแห่งมคธจึงเสด็จกลับพระนคร ย้อนกลับมาเรื่องของพระเจ้าอชาตศัตรู พระเจ้าพิมพิสารนั้นรักพระเจ้าอชาตศัตรูมาก เมื่อพระองค์ยังทรงพระเยาว์อยู่ ได้ทรงมีต่อมหนองปรากฏขึ้นที่นิ้วมือ ทำให้พระองค์ได้รับทุกขเวทนาอย่างมาก จึงทรงพระกันแสงไม่หยุดหย่อน แม้พระพี่เลี้ยงจะปลอบประโลมเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล จึงได้นำเสด็จขึ้นเฝ้าพระราชบิดา ซึ่งขณะนั้นกำลังประทับนั่งว่าราชการณท้องพระโรงมหาวินิจฉัยอยู่ พระเจ้าพิมพิสารทรงปลอบโยนโดยทรงอมนิ้วมือเป็นต่อมนั้นไว้ และขณะนั้นต่อมนั้นได้แตกออก มีหนองไหลผสมโลหิตออกมาจากบาดแผล แต่ด้วยความรักใคร่ในพระโอรส พระเจ้าพิมพิสารจึงได้ทรงกลืนเสีย เมื่อเจ้าชายอชาตศัตรูเจริญวัยขึ้น พระราชบิดาได้ทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอุปราชและเป็นรัชทายาท แต่พระเทวทัตตภิกษุ ซึ่งแต่เดิมเป็นเจ้าชายจากตระกูลสากยวงศ์ที่เป็นพระญาติสนิทของพระพุทธเจ้า กลับมีความคิดกระด้างกระเดื่อง มีจิตใจมักใหญ่ไฟสูง ต้องการลาภยศสรรเสริญทัดเทียมกับพระศาสดา พระเทวทัตจึงมีอุบายจะตัดลาภสักการะของพระศาสดา โดยการยุยงให้เจ้าชายอชาตศัตรูกำจัดพระเจ้าพิมพิสารซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์พระศาสนาองค์สำคัญ แต่เนื่องด้วยในเวลานั้น เจ้าชายอชาตศัตรูยังทรงพระเยาว์และยังมีพระปัญญาอ่อนจึงถูกพระเทวทัตชักชวนให้ทรงเลื่อมใสในตัวท่านโดยการแสดงอิทธิฤทธิ์ พระองค์จึงได้ทรงเป็นฝักฝ่ายของพระเทวทัต ทรงร่วมในอุบายจะปลงพระชนม์พระพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงสร้างวิหารที่คยาสีสัปประเทศถวายพระเทวทัต และทรงถวายภัตตาหารวันละห้าร้อยสำรับเป็นประจำ พระเทวทัตได้ถวายคำแนะนำยุยงเนืองๆแก่เจ้าชายอชาตศัตรูว่า สมัยก่อนคนเราอายุยืน แต่สมัยนี้คนอายุสั้น ด้วยเหตุนี้ อชาตศัตรูราชกุมารอาจจะสิ้นพระชนม์เสียก่อนที่จะได้ขึ้นครองราชย์ก็ได้ ดังนั้นพระองค์จึงน่าจะปลงพระชนม์พระราชบิดาแล้วยึดครองราชสมบัติเสีย ส่วนตนเองก็จะปลงพระชนม์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วปกครองสงฆ์แทนเสียเอง แม้อชาตศัตรูราชกุมารจะทรงหลงเลื่อมใสพระเทวทัตมากมายเพียงไรก็ตาม แต่ด้วยความผูกพันเกรงกลัวในฐานะพระโอรสที่ทรงมีต่อพระราชบิดา เจ้าชายอชาตศัตรูก็ไม่อาจสะกดความหวาดหวั่นสะดุ้งกลัวไว้ได้ ทรงส่ออาการเป็นพิรุธ ครั้นเมื่อถูกเหล่ามหาอมาตย์จับได้ จึงทรงสารภาพความจริงว่า ทรงประสงค์จะปลงพระชนม์พระราชบิดาเพื่อราชสมบัติตามคำแนะนำของพระเทวทัต มหาอมาตย์เหล่านั้นมีความเห็นแตกแยกเป็นสามพวก คือพวกแรกเห็นว่าควรฆ่าพระราชกุมาร ฆ่าพระเทวทัตและภิกษุทั้งหมด พวกที่สองเห็นว่า ควรฆ่าพระราชกุมารและพระเทวทัต แต่ไม่ควรฆ่าภิกษุเพราะพวกภิกษุไม่ผิด พวกที่สามคัดค้านว่า ไม่ควรฆ่าพระราชกุมาร ไม่ควรฆ่าพระเทวทัต และไม่ควรฆ่าภิกษุสงฆ์ แต่ควรกราบทูลให้พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบ หากพระองค์รับสั่งอย่างไร ก็ควรปฏิบัติตามนั้น แล้วนำพระราชกุมารเข้าเฝ้ากราบทูลให้ทรงทราบเรื่องทั้งหมด รวมทั้งความเห็นของพวกอำมาตย์ด้วย พระเจ้าพิมพิสารตรัสว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า พระธรรม หรือภิกษุสงฆ์ เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสให้ภิกษุสงฆ์ทำประกาศนียกรรม คือประกาศให้ประชาชนทราบว่า สิ่งที่เทวทัตทำไม่เกี่ยวกับสงฆ์ หากพระเทวทัตทำอย่างใดด้วยกาย หรือวาจา ก็ไม่พึงเห็นว่าพระพุทธ พระธรรม หรือพระสงฆ์ เป็นเหมือนพระเทวทัต เป็นเฉพาะตัวพระเทวทัตเอง ต่อจากนั้นก็ทรงรับสั่งถอดยศของพวกอมาตย์ที่เสนอว่าควรฆ่าพระราชกุมาร พระเทวทัต และภิกษุทั้งหมด ทรงลดตำแหน่งพวกอมาตย์ที่เสนอว่าไม่ควรฆ่าพระภิกษุ เพราะภิกษุไม่ผิด แต่ควรฆ่าพระราชกุมารและพระเทวทัต และทรงเลื่อนตำแหน่งให้แก่พวกอมาตย์ที่เสนอว่าไม่ควรฆ่าพระราชกุมาร พระเทวทัต และพวกภิกษุ ควรให้พระราชาวินิจฉัยเอง การปฏิบัติของพระเจ้าพิมพิสารต่อมหาอมาตย์เช่นนั้น ย่อมจะก่อให้เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจแก่มหาอมาตย์จำนวนไม่น้อย และนำไปสู่ความแตกความสามัคคี และความอาฆาตพยาบาทระหว่างหมู่มหาอมาตย์แห่งกรุงราชคฤห์ ซึ่งได้ฟักตัวขึ้นอย่างเงียบๆ รอเวลาที่จะปะทุขึ้นมาเท่านั้น จากเหตุการณ์ดังกล่าว พระเจ้าพิมพิสาร แทนที่จะทรงพิโรธโกรธแค้นเจ้าชายอชาตศัตรู กับทรงสละพระราชบัลลังก์ให้แก่พระราชโอรสด้วยความเต็มพระทัยยิ่ง พระองค์ตรัสถามพระราชกุมารว่า ลูก เจ้าต้องการฆ่าพ่อเพื่ออะไร พระราชกุมารทูลว่า หม่อมฉันต้องการราชสมบัติพระเจ้าข้า พระเจ้าพิมพิสารตรัสว่า ถ้าเจ้าต้องการราชสมบัติ ราชสมบัติทั้งหมดนั้นก็เป็นของเจ้าแล้ว พ่อขอมอบให้ลูก แม้พระเจ้าอชาตศัตรูจะกลายเป็นพระราชาผู้มีอำนาจเต็มที่แล้ว เรื่องก็ยังไม่ยุติเพียงเท่านั้น เพราะพระเทวทัตยังปลุกปั่นพระองค์ให้ทรงหวาดระแวงพระราชบิดาต่อไปอีก โดยทูลยุยงว่าควรจะขุดรากถอนโคนฆ่าให้ตายเสีย พระเจ้าอชาตศัตรูตรัสถามว่าจะฆ่าด้วยวิธีใด พระเทวทัตแนะนำว่าให้คุมขังแล้วตัดพระกรยาหาร พระกุมารจึงได้ควบคุมพระราชบิดาไว้ในเรือนสำหรับควบคุมนักโทษ ตรัสสั่งทหารว่า นอกจากพระราชมารดาแล้ว ห้ามคนอื่นเยี่ยมและให้งดส่งอาหาร พระนางเวเทหิราชมารดาทรงแอบเอาอาหารซ่อนที่ชายพกเข้าเยี่ยม ให้พระสวามีเสวยประทังชีวิต พระราชกุมารทรงทราบว่าที่พระบิดายังไม่ตายก็เพราะพระราชมารดานำอาหารเข้าไปให้ จึงตรัสห้ามนำสิ่งของใดๆเข้าไปเยี่ยม พระนางก็แอบนำอาหารซ่อนไว้ในมวยผมในฉลองพระบาท เมื่อพระราชกุมารทรงทราบแล้วก็ทรงสั่งห้ามทำมวยผม และห้ามการใส่ฉลองพระบาทเข้าเยี่ยม พระนางก็ใช้วิธีทาพระวรกายด้วยอาหารและห่มพระภูษาเข้าเยี่ยม ให้พระสวามีทรงเลียพระวรกาย ที่สุดพระราชกุมารก็ทรงสั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้พระราชมารดาเข้าเยี่ยม แต่เนื่องจากพระเจ้าพิมพิสารเป็นพระโสดาบันบุคคล ดังนั้นแม้จะขาดพระกระยาหาร ทั้งยังถูกรมด้วยควันไฟ ก็ยังสามารถดำรงพระชนชีพอยู่ได้ โดยอาศัยปิติสุขอันเกิดจากมรรคผลด้วยการเดินจงกรม มิหนำซ้ำพระวรกายยังเปล่งปลั่งยิ่งขึ้นอีกด้วย เมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูทรงทราบเรื่อง จึงรับสั่งให้ช่างตัดผม เอามีดโกนกรีดฝ่าพระบาทของพระเจ้าพิมพิสารทั้งสองข้าง แล้วเอาน้ำมันผสมเกลือทา แล้วย่างด้วยถ่านไม้ตะเคียนที่กำลังคุแดงอีกต่อหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสารทรงเกิดทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า ไม่นานนักก็สวรรคต กล่าวกันว่าในภพชาติหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสารทรงลบหลู่ดูถูกพระรัตนตรัย ด้วยการทรงฉลองพระบาทเข้าไปยังลานพระเจดีย์ และเอาพระบาทที่เปรอะเปื้อนเหยียบเสื่อกกที่เขาปูไว้สำหรับนั่งฟังธรรม บาปกรรมในครั้งนั้นรวมกับผลกรรมที่ทรงเคยก่อเวรปาณาติบาตจากการศึกสงครามในอดีต ได้ตามมาสนองพระองค์ในที่สุด ในวันที่พระเจ้าพิมพิสารสวรรคต พระโอรสของพระเจ้าอชาตศัตรูก็ประสูติ เมื่อได้ทรงทราบข่าวการประสูติของพระโอรสจากอำมาตย์ พระเจ้าอชาตศัตรูทรงบังเกิดความรักพระโอรสอย่างลึกซึ้ง ทั้งยังทรงตระหนักในพระทัยว่า พระราชบิดาของพระองค์เองก็ทรงมีความรักต่อพระองค์ไม่แตกต่างจากที่พระองค์มีต่อพระโอรส พระเจ้าอชาตศัตรูทรงสำนึกในทันทีว่า พระองค์ได้กระทำความผิดอย่างใหญ่หลวง จึงมีรับสั่งให้ปล่อยพระราชบิดา แต่อำมาตย์ได้ถวายรายงานว่า พระเจ้าพิมพิสารสวรรคตเสียแล้ว ข่าวนี้ทำให้พระเจ้าอชาตศัตรูทรงทุกข์โทมนัสอย่างสุดซึ้ง ถึงกับทรงกันแสงคร่ำครวญ น้ำพระเนตรไหลนองพระพักตร์ขณะเสด็จไปเฝ้าพระราชมารดา หลังจากที่พระเจ้าพิมพิสารสวรรคตแล้ว พระนางเวเทหิพระราชมารดาของพระเจ้าอชาตศัตรู ผู้เป็นคณิษฐภักขินีของพระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงรู้สึกอดสูเกินกว่าจะอยู่ร่วมกับพระราชโอรสอกตัญญู จึงเสด็จกลับไปประทับอย่างถาวร ณ กรุงสาวัตถี เมืองหลวงของแคว้นโกศล ต่อมาไม่นานก็สวรรคตด้วยความตรอมพระทัย เมื่อพระญาติและพระสหายของพระเจ้าพิมพิสารได้ทราบเรื่องความโหดร้ายทารุณและอกตัญญูของพระเจ้าอชาตศัตรู ต่างก็พากันเคียดแค้นเป็นอย่างยิ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลถึงกับทรงกรีธาทัพบุกยึดหมู่บ้านกาลิกคามของแคว้นมคธ ส่วนพระจันทปัชโชตแห่งแคว้นอวันตี ซึ่งเป็นแคว้นมหาอำนาจทางด้านตะวันตก ก็ทรงเตรียมทัพบุกมคธเช่นเดียวกัน ยิ่งไปกว่านั้นเหล่าอมาตย์ราชบริพารยังแตกความสามัคคีกันอีกด้วย พระเจ้าอชาตศัตรูจึงต้องผจญศึกจากทั้งภายนอกและภายในราชอาณาจักร นับแต่พระราชบิดาพิมพิสารสวรรคตแล้ว พระเจ้าอชาตศัตรูทรงบรรทมไม่หลับเลย ทรงสะดุ้งพระทัยยิ่งนัก หลังจากทรงสดับว่าพระเทวทัตถูกธรณีสูบ คิดว่าตัวเราจะถูกแผ่นดินสูบด้วยหรือไม่ นับจากวันนั้น พระองค์ก็ไม่ได้รับความสุขในราชสมบัติ ไม่ยินดีบนพระแท่นบรรทม เหมือนนอนอยู่บนแผ่นเหล็กร้อน แล้วยังถูกแทงด้วยหลาวเหล็ก หวาดผวาเหมือนเปรตที่ถูกทรมานอย่างหนัก ในทุกที่ที่ทรงเสด็จไป ทรงรู้สึกว่ากำลังถูกแผ่นดินสูบ ความสงบพระทัยแม้สักครู่หนึ่งก็หามีไม่แก่พระองค์ ผวาอยู่เหมือนสัตว์ถูกเชือด ณ คืนพระจันทร์เต็มดวงราตรีหนึ่ง พระองค์พร้อมด้วยอำมาตย์ราชบริพาร ประทับนั่งบนปราสาทชั้นบน ขณะนั้นพระองค์ทรงหารือกับเหล่าอำมาตย์ว่า ราตรีอันงดงามเช่นนี้ เราควรจะเข้าไปหาใครดี เหล่าอำมาตย์ได้กราบทูลให้เสด็จไปหาครูทั้งหก พร้อมทั้งพรรณนาคุณของครูทั้งหกแต่ละคนถวายให้ทราบอย่างละเอียด แต่พระองค์ไม่พอพระทัย ตรัสถามหมอชีวกโกมารภัจจ์ซึ่งนั่งนิ่งอยู่ณที่นั้นว่า ทำไมนั่งนิ่งเสีย หมอชีวกะจึงกราบทูลให้เสด็จไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วได้พรรณนาพระคุณของพระพุทธเจ้าถวายอย่างแจ่มแจ้ง พระองค์ทรงพอพระทัย จึงเสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้าณที่ประทับในอัมพวันของหมอชีวกะในคืนนั้น ครั้นเสด็จเข้าไปใกล้อัมพวันก็ทรงหวาดหวั่นมีพระโลมาชูชัน ตรัสกับหมอชีวกะว่า ชีวกะ ท่านไม่ได้ลวงเราหรือ ไม่ได้ล่อเรามาให้ศัตรูหรือ ไฉนเล่าพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป จึงไม่มีเสียงจาม เสียงกระแอม เสียงพึมพำเลย หมอชีวกะกราบทูลว่าไม่ได้ลวงไม่ได้หลอก ไม่ได้ล่อพระองค์มาให้ศัตรู แล้วทูลเชิญเสด็จเข้าไปจนถึงที่ประทับ ครั้นเสด็จไปถึง ก็ตรัสถามว่า องค์ไหนคือพระผู้มีพระภาคเจ้า หมอชีวกะกราบทูลว่า องค์ที่ประทับนั่งพิงเสากลาง ผินพระพักตร์ไปทางทิศบูรพา ภิกษุสงฆ์นั่งแวดล้อมอยู่นั่นแหละ คือพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นพระเจ้าอชาตศัตรูประทับนั่งอย่างที่อันควรแล้ว ได้ทูลถามพระพุทธองค์ว่า พระพุทธองค์ทรงบัญญัติสามัญญผลที่เห็นประจักษ์ในปัจจุบัน เหมือนอย่างศิลปศาสตร์ทั้งหลายอื่นบ้างหรือไม่ และพร้อมกับทรงยอมรับว่า พระองค์เคยเสด็จไปถามพวกครูทั้งหกมาแล้ว ดังนั้นพระพุทธองค์จึงได้ตรัสเทศนาสามัญญผลสูตรโปรดพระองค์ ครั้นจบพระธรรมเทศนา พระเจ้าอชาตศัตรูได้ทรงยกย่องพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าว่าแจ่มแจ้งชัดเจนดี แล้วทรงขอถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะตลอดชีวิต เมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูเสด็จกลับแล้ว พระพุทธองค์ได้ตรัสกับพระภิกษุสงฆ์ว่า ถ้าพระเจ้าอชาตศัตรูไม่ทรงกระทำปิตุฆาตแล้ว วันนี้จักได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน นับจำเดิมแต่ให้ทรงสดับพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์แล้ว พระเจ้าอชาตศัตรูก็ทรงเคารพนับถือพระพุทธองค์อย่างมาก และเสด็จไปทูลถามปัญหาธรรมอยู่เสมอ แม้ในคราวที่เสด็จไปทำสงครามกับกษัตริย์ลิจฉวีแห่งแคว้นวัชชี ก็ยังตรัสให้วัสกาลพราหมณ์ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและทูลให้ทรงพยากรณ์การทำสงครามนั้นด้วย เรื่องที่แสดงว่าพระเจ้าอชาตศัตรูทรงมีความจงรักภักดีต่อพระพุทธองค์มาก มีปรากฏในครั้งหนึ่งว่าอุปกะมันทิกาบุตรเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลถามปัญหา และได้โต้เถียงกับพระพุทธองค์อย่างรุนแรง พระเจ้าอชาตศัตรูทรงทราบเข้าก็ทรงกริ้วมาก และพระองค์ทรงศรัทธามาก ดังที่ท้าวสักกะเทวราชตรัสสรรเสริญไว้ว่า ในบรรดาปุถุชนด้วยกันแล้ว พระเจ้าอชาตศัตรูมีศรัทธากว่าใครทั้งหมด หลังจากพระเจ้าพิมพิสารสวรรคตแล้วไม่นาน พระนางเวเทหิอัครมเหสีของพระเจ้าพิมพิสารก็ได้สิ้นพระชนม์ตามไปด้วย พระทรงเศร้าโศกเสียพระทัย เมื่อข่าวการสิ้นพระชนม์ของพระนางเวเทหิทราบไปถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล ซึ่งเป็นพระเชษฐภาดาของพระนางเวเทหิ พระองค์ทรงเสียพระทัยมาก จึงรับสั่งให้ริบบ้านกาสิกคาม ซึ่งพระเจ้ามหาโกศลทรงประทานแก่พระนางเพื่อเป็นค่าเครื่องประดับในคราวอภิเษกกับพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าอชาตศัตรูไม่ทรงยินยอมให้จึงได้ทำสงครามกัน ในตอนแรกๆ พระเจ้าอชาตศัตรูได้รับชัยชนะถึงสามครั้ง แต่ครั้งสุดท้ายพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงปรึกษากับพระธนุคหติสเถระถึงอุบายที่จะให้มีชัยชนะ ในที่สุดพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ทรงชนะและทรงจับพระเจ้าอชาตศัตรูได้ เพื่อจะมิให้การสงครามมีขึ้นได้อีกในกาลข้างหน้า พระองค์จึงทรงยกพระนางวชิรา ราชธิดาของพระองค์ให้อภิเษกกับพระเจ้าอชาตศัตรูผู้เป็นพระนัดดา พร้อมทั้งยกกาสิกคาม ซึ่งเป็นชนวนสงครามในครั้งนี้ ให้เป็นของขวัญแก่พระนางวชิรา ด้วยเหตุนี้ แคว้นทั้งสองคือมคธและโกศลจึงกลับมีสัมพันธไมตรีต่อกันสืบมา ต่อมาเมื่อพระเจ้าวิทูตกะพระโอรสของพระเจ้าปเสนทิโกศลถูกทีฆการายนะอมาตย์ยุยงให้ชิงราชสมบัติจากพระราชบิดาและขึ้นครองราชบัลลังก์ พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงเสด็จหนีไปยังแคว้นมคธ โดยทรงประสงค์จะขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าอชาตศัตรู แต่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเพราะเสด็จทางไกลและด้วยความร้อนแห่งแดดและลม จึงทำให้พระองค์ต้องสวรรคตเสียที่ศาลาหน้าประตูพระนครราชคฤห์ในเวลากลางคืน พระเจ้าอชาตศัตรูทรงจัดการปลงพระศพอย่างสมพระเกียรติ ในปีที่แปดแห่งรัชสมัยของพระเจ้าอชาตศัตรู พระพุทธองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน พวกอมาตย์ทั้งหลายไม่กล้าทูลข่าวนี้แด่พระเจ้าอชาตศัตรูในทันที เพราะเกรงว่าพระองค์จะทรงเสียพระทัยมาก อันอาจจะเป็นภัยแก่พระองค์เอง จึงได้นำภาชนะจตุมธุรสสามภาชนะมาถวายให้ทรงบรรทม เพื่อเป็นอุบายป้องกันมิให้เกิดอันตรายแก่พระองค์ เมื่อพระองค์ทรงบรรทมในภาชนะที่หนึ่ง พวกอมาตย์จึงกราบทูลข่าวการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า พอทรงทราบก็ถึงวิสัญญีภาพ เมื่อทรงฟื้นขึ้น อำมาตย์จึงกราบทูลเชิญให้พระองค์ทรงบรรทมในภาชนะที่สอง และที่สามตามลำดับ พร้อมกับทูลถวายรายงานการเสด็จดับขันธปรินิพพานของพระพุทธเจ้าให้ทรงทราบจนละเอียด ตั้งแต่นั้น พระองค์ก็ทรงเศร้าเสียพระทัยมาก ทรงรำพึงถึงพระคุณของพระพุทธองค์อยู่ไม่รู้วาย และได้เสด็จไปเยี่ยมสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธองค์ ต่อมาเมื่อมีการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุกันที่เมืองกุสินารา พระองค์ก็ส่งราชทูตไปรับส่วนแบ่งด้วย ครั้นได้มาแล้วก็ทรงจัดให้มีงานฉลองสมโภชเป็นเวลาหลายวัน และอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปบรรจุไว้ในพระสถูป เมื่อพระนครต่างๆที่ได้รับส่วนแบ่งได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปบรรจุไว้ในพระสถูปกันหมดแล้ว พระมหากัสสปะเถระได้พิจารณาเห็นว่า จะมีอันตรายเกิดขึ้นแก่พระบรมสารีริกธาตุในกาลข้างหน้า จึงทูลพระเจ้าอชาตศัตรูให้นำพระธาตุเหล่านั้นมาบรรจุรวมไว้ในพระนครราชคฤห์ทั้งหมด โดยพระเถระรับภาระไปอัญเชิญพระธาตุมา พระเจ้าอชาตศัตรูทรงยินดีด้วย และได้ทรงบรรจุพระธาตุรวมไว้ในพระสถูปได้สำเร็จ หลังจากบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วได้สองเดือนก็มีการทำปฐมสังคายนาซึ่งกระทำกันที่สัตตบรรณคูหาข้างภูเขาเวภารบรรพตใกล้นครราชคฤห์ ฝ่ายสงฆ์มีพระมหากัสสปะเถระเป็นประธาน พระเจ้าอชาตศัตรูทรงรับเป็นศาสนูปถัมภ์ ทรงถวายความสะดวกแก่สงฆ์ทุกอย่างตั้งแต่ซ่อมแซมเสนาสนะจนกระทั่งถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์ที่ทำสังคายนาจนเสร็จการกระทำสังคายนาเป็นระยะเวลาถึงสามเดือน พระเจ้าอชาตศัตรูครองราชสมบัติมาได้ยี่สิบแปดปีก็ถูกพระราชโอรสของพระองค์เองคืออุทยภัททะซึ่งประสูติในวันที่พระเจ้าพิมพิสารสวรรคตนั้นปรงพระชนชิงราชสมบัติเช่นเดียวกัน เมื่อสวรรคตแล้ว พระองค์ได้ไปบังเกิดในโลหะกุมพีนรก เสวยทุกขเวทนาในนรกนั้นเป็นเวลาหกหมื่นปีด้วยวิบากแห่งการกระทำปิตุฆาต ต่อจากนั้นจักบังเกิดเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าชีวิตาวิเศษ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวนี้ ท่านทั้งหลายคงจะพิจารณาได้ว่า กรรมชั่วนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรประมาทพลาดพลั้งไปกระทำ โดยเฉพาะกรรมหนักที่เรียกว่าอนันตริยกรรม เพราะแม้แต่พระเจ้าอชาตศัตรูเอง ซึ่งท่านได้มีโอกาสฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก อีกทั้งยังได้เคยสั่งสมคุณงามความดีบารมีธรรมมามาก จนจะได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคต ยังพลาดพลั้งกระทำผิดครั้งใหญ่ จนต้องไปเสวยวิบากกรรมในโลหะกุมพีนรกนานถึงหกหมื่นปี